สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาการป้องกันการทุจริตกับครูวินะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องความละอายและความไม่ทนต่อความทุจริตกันค่ะ ค่ะ ความละอายคืออะไรนะคะ ความละอายหมายถึงรู้สึกอายที่จะทำสิ่งไม่ดีไม่ถูกต้องนะคะ ความไม่ทนนะคะหมายถึงการแสดงออกต่อการกระทำที่เกิดขึ้นกับตนเองในลักษณะไม่ยินยอมนะคะ การทุจริตคือ การประพฤติชั่วนะคะ ประพฤติไม่ดีนะคะ ไม่ซื่อตรง คดโกง ฉ้อโกง โดยใช้อุบายหรือเล่ห์เหลี่ยมนะคะ หลอกลวงเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ และการแสวงหาผลประโยชน์นะคะ ต่อตนเองนั่นเองค่ะ ค่ะ เรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็ เรียนนะคะ เกี่ยวกับการทำการบ้านนะคะ การทำเวรและการสอบนั่นเองนะคะ เรามาดูในหัวข้อที่1นะคะ ในเรื่องของการทำการบ้านเนี่ยนะคะ ก็คือนักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ จะต้องทำการบ้านด้วยตัวเองถูกไหมคะ นั่นก็คือ การไม่ลอกคนอื่นนะคะ ไม่ลอกคนอื่นก็คือคิดด้วยตัวเองถึงแม้ว่ามันจะผิดไปบ้างถูกไปบ้างใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปในเรื่องของการทำเวรนะคะ ในห้องเรียนนะคะ เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องช่วยเพื่อนๆนะคะ ในห้องเรียนเนี่ยทำเวรนะคะ เพื่ออะไร เพื่อความสะอาดของห้องเรียนนะคะ ที่เราอยู่นะคะ ต่อไปหัวข้อที่3 ในเรื่องของการสอบนะคะ เรื่องของการสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเวลาสอบเนี่ยเราไม่ควรที่จะทุจริตนะคะ คำว่าทุจริตก็คือไม่ลอกข้อสอบของเพื่อนนะคะ ไม่ถามเพื่อนนะคะ ทำด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งในเรื่องของการสอบนี้นะคะ คุณครูนะคะ ก็มีคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ มาให้กับนักเรียนได้ดูกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเนเย่เย่
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
โย่พรุ่งนี้เลิกเรียนแล้ว พวกเรามาเล่นฟุตบอลกันอีกนะ
เอาสิ เอาสิ
บ่บ่สิสอบแล้ว เอาไว้สอบเสร็จแล้วเฮาค่อยมาเล่นกันเนาะ
ว้า
หูยเหลืออีกตั้งหลายวันกว่าจะสอบ ยังมีเวลาอ่านหนังสืออีกเยอะนี่นา เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยอ่านก็แล้วกัน
มาวาดรูปเล่นกันอยู่นี่เองเหรอตู้ ปล่อยให้เราหาตั้งนานแน่
อืม มีอะไรเหรอ แล้วหาเราทำไมล่ะ
ก็เราจะเอากล่องสีที่ยืมตู้ไปวันก่อนมาคืนไง กลัวว่าใกล้สอบแล้วจะลืม
แล้วตู้ไม่อ่านหนังสือสอบเหรอ มาวาดรูปเล่นอยู่ได้เนี่ย
ยังมีเวลาอีกตั้งนานนี่นา ไม่รู้จะรีบทำไมกัน มาวาดรูปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ล่ะ พวกเรากลับไปทบทวนหนังสือดีกว่า อยากได้คะแนนดีๆน่ะ
พอครูแจกข้อสอบแล้ว นักเรียนรอเสียงออดดังก่อนนะคะ ค่อยลงมือทำมีเวลาจนถึง 10 โมง และอย่าลืมนะคะ ห้ามลอกกันโดยเด็ดขาดทำด้วยตัวเองดีที่สุดค่ะ
ครับ โอ้ย แย่แล้ว ทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะ คิดไม่ออกเลยสักข้อ ทำยังไงดีล่ะเรา เอะขอดูคำตอบเทียนสักหน่อยก็แล้วกันนะ
อย่านะตู้ นี่มันเป็นการโกงชัดๆ ถ้าตู้แอบดูของเพื่อน ก็เป็นความไม่ซื่อสัตย์สุจริต บาปด้วย ถูกลงโทษได้ด้วย เป็นคนซื่อตรงดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะทำดีไปทำไมน่ะ เดี๋ยวก็สอบตกหรอกอย่างโง่ไปหน่อยเลย
เอาล่ะนักเรียนหมดเวลาทำข้อสอบแล้วจ้า เมื่อวานนี้ครูจับได้ว่ามีนักเรียนบางคนแอบลอกข้อสอบของเพื่อน
หุยครูจับได้เหรอเนี่ย
คนที่รู้ตัวว่าลอกข้อสอบของเพื่อน ตอนเลิกเรียนแล้วให้มาพบครูด้วยนะคะ ครูจะไม่ประกาศชื่อ เพราะครูคิดว่าคนที่ทำผิดต้องกล้ายอมรับผิด
ขยันจริงนะโยมตู้ ขนาดสอบเสร็จแล้วยังเอาเวลาว่างมาท่องตำราอีก
ไม่ได้ขยันหรอกครับเณร ผมโดนให้สอบใหม่ต่างหาก
อ้าวทำไมล่ะโยม
ผม ผมลอกข้อสอบของเทียนครับ แล้วคุณครูจับได้ โดนทั้งตี ทั้งให้สอบใหม่ เฮ้อ ไม่น่าเลย ก็นึกว่าไม่มีคนเห็นนี่นา
ถ้าหากลอกเขาแล้วไม่มีใครจับได้ ตู้จะสบายใจหรอ ทั้งที่คะแนนมันไม่ได้มาจากความสามารถของตู้เอง แต่มาจากการเอาเปรียบเพื่อนที่เขาตั้งใจท่องหนังสือนะ
เออ ก็ผมกลัวจะได้คะแนนน้อยนี่ครับ
โยมตู้ การลอกข้อสอบเกิดจากจิตใจที่ไม่ซื่อสัตย์นะ ไม่ซื่อทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง ถ้าขืนยังทำแบบนี้อยู่ต่อไป โยมก็จะติดเป็นนิสัยทำให้เลิกยาก
แหมไม่น่าโดนจับได้เลย โอ๊ย
และเมื่อเราเรียนสูงขึ้น โทษของการลอกข้อสอบจะยิ่งหนักกว่านี้อีกหลายเท่า บางครั้งต้องถูกพักการเรียน หรืออาจถึงกับถูกไล่ออกเชียวนะ
แค่ที่ผมต้องสอบใหม่เนี่ย ก็โทษหนักแล้วล่ะครับ ข้อสอบต้องยากกว่าเดิมแน่ๆเลย เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ ดังนั้นจำไว้เถอะว่าการบรรลุผลสำเร็จด้วยตัวเอง มันน่าภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะโยม
ครับ
ไม่ว่าเวลาใดเราต้องมุ่งมั่นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตทำดีไม่ต้องเดี๋ยว
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ ตู้มีนิสัยอย่างไรใช่ไหมคะ ก็ จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้ทำกันในตอนท้ายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ ก็จบกันเพียงแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูให้ไปในเล่มออนแฮนด์นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ